สวัสดีนะคะ วันนี้ครูจะมาต่อจากคาบที่แล้วนะคะ จะมาพูดตัวอย่างที่ ยี่สิบสี่ กับตัวอย่าง ยี่สิบห้า นะคะ ในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องจำนะคะ ก็คือสูตรนะคะ ในการที่จะต้องนำไปใช้ในการแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาดูสูตรแรกก่อนนะคะ สูตรแรก ที่เป็น ตัวแปรนะคะ ใช้สัญลักษณ์ตัวแปรนะคะ สูตรที่หนึ่ง อันนี้สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่ง อันนี้สูตรที่สองนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ a กำลังสองบวกสอง เอ บี บวก b กำลังสองเท่ากับวงเล็บ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ สูตรที่สองนะคะ ก็คือ a กำลังสองลบสอง เอ บี บวก b กำลังสองเท่ากับวงเล็บ a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ข้อแตกต่างนะคะสองสูตรนี้ ตรงนี้เป็นบวกนะคะ ตรงนี้เป็นลบ นะคะ นั่นคือความแตกต่างกันระหว่างสองสูตร ซึ่งดูได้จากตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ทีนี้ ถ้านักเรียนมาดูในกรอบสีชมพูนะคะ ถ้าง่ายและนักเรียนจำง่ายที่สุดนะคะ ให้นักเรียนมาท่องที่เป็นตัว หนังสือนะคะ แล้วจะง่ายนะคะ ถ้านักเรียนจำ อันนี้ก็คือสูตรที่หนึ่งนั่นเองนะคะ สูตรที่หนึ่ง ส่วนอันนี้ก็เป็นสูตรที่สอง นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง หมายความว่านะคะ ตรงนี้สองคูณหน้าคูณหลังนะคะ ตรงนี้คูณกันนะคะ บวกหลังกำลังสองเท่ากับวงเล็บ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ต่อมาสูตรที่สอง หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังนะคะ ตรงนี้ก็หมายความว่าสองคูณหน้าคูณหลังนะคะ บวกหลังกำลังสองเท่ากับวงเล็บหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ยี่สิบสี่เลยนะคะ อ่า ตัวอย่างยี่สิบสี่ วิธีการนะคะ แนวคิดนะคะ เราจะเอาแนวคิดสูตรหนึ่งหรือสูตรสองดีนะคะ ข้อนี้ให้เรามาดูตรงนี้นะคะ ให้มาดูที่โจทย์นะคะ ซึ่งตรงนี้ ครูจะวงไว้นะคะ ให้ดูที่โจทย์นะคะว่ามันเป็นเครื่องหมายบวก อ่านะคะ ดังนั้นเราจะใช้สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่ง อ่าเราจะใช้สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเท่ากับวงเล็บหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ทีนี้เราจะเอาอะไรมาบ้างนะคะ เราจะเอาค่าอะไรมาบ้างในการคิดนะคะ ก็คือเอาค่า b ตัวนี้คือค่า b นะคะ ตัวนี้ก็คือค่า c นะคะ วิธีการนะคะ ครูก็ไปเลือกมาแล้วนะคะ เลขอะไรเหมือนกันคูณกันแล้วได้เท่ากับ หก สิบสาม คิดค่า c ก่อนนะคะ หกสิบสาม ก็คือ สิบสาม คูณสาม นะคะ สิบสาม คูณสาม เขียนเป็นเลขยกกำลังก็คือ สิบสาม ยกกำลังสองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เลขอะไร คูณกัน โทษค่ะ เลขอะไรบวกกันเท่ากับ ยี่สิบหก ก็เอามาจากตรงนี้นะคะ ก็คือ สิบสาม บวก สิบสาม เท่ากับ ยี่สิบหก นะคะ พอได้ตรงนี้แล้วนะคะ วิธีการที่เราจะมาเขียนสูตรที่หนึ่ง เราเขียนอย่างไรนะคะ เอานักเรียนดูนะคะ วิธีการเขียนสูตร ก่อนจะเขียนสูตรนะคะ ครูขอมาบอกนักเรียนนิดนึงนะคะว่า เราเอามาตรงไหนก่อน อันดับแรกก็คือเอา x ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าหน้า นะคะ แล้วก็หลัง หลังก็คืออะไรคะ หลังก็คือ สิบสาม นะคะ หลังก็คือ สิบสาม หลัง เดี๋ยวครูเขียน นี่ก่อนดีกว่านะคะ เขียน สิบสาม ก่อน อ่า สิบสาม เท่ากับหลัง อ่า ดูต่อนะคะ ทีนี้วิธีการเขียนนะคะ ก็คือครูบอกแล้วว่า หน้า หน้าเมื่อกี้คือตัว x นะคะ หน้า อ่ากำลังสอง ใส่ยกกำลังสอง บวก สอง หน้าก็คือ x อ่า แล้วก็บวกหลัง หลังคืออะไรคะที่เราหาก็คือ สิบสาม แล้วก็บวกหลัง กำลังสอง อ่า ทีนี้ เวลาเราจะเอามาเขียน นะคะ ในวงเล็บอย่างนี้แล้วก็ยกกำลังสองนะคะ เราเลือกจากตรงไหนมานะคะ ก็คือให้เราเลือกมาจากตัวนี้นะคะ ก็คือตัว x เอามานะคะ แล้วก็ อันดับหนึ่งนะคะ ตรงนี้ x หนึ่ง อันดับสอง เครื่องหมายตรงไหนคะ ตรงนี้อันดับสอง เครื่องหมายบวก อันดับสาม ก็คือ สิบสาม นะคะ แล้วเราก็ยกกำลังสอง ก็สิ้นนะคะ การแยกตัวประกอบนะคะ ต่อมามาดูข้อที่สอง นะคะ ข้อที่สองนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ข้อนี้ ข้อที่หนึ่งแตกต่างกันตรงที่เครื่องหมายนะคะ ตรงนี้เครื่องหมายลบนะคะ เครื่องหมายลบ เราจะใช้สูตรที่สอง นะคะ สูตรที่สองก็คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าวงเล็บนะคะ หน้า ลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เราจะใช้สูตรสอง นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ตรงนี้ b b ของเราตรงนี้คือ ยี่สิบสี่ นี่ b นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือค่า c นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งครูก็ ไปคิดมาแล้วนะคะ เลขเหมือนกันคูณกันได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็คือ สิบสอง คูณ สิบสอง หรือ สิบสอง ยกกำลังสองนะคะ เสร็จแล้ว เราก็เอา สิบสอง บวก สิบสอง ก็ได้ ยี่สิบสี่ นะคะ ทีนี้ตัวหน้านะคะ ตัวหน้าก็คือ x นะคะ x คือหน้า นะคะ ส่วนหลัง หลังก็คือ สิบสอง นะคะ ตัวหลังนะคะ ทีนี้เวลาเขียนสูตรนะคะ อ่า หน้านะคะ เมื่อกี้หน้าก็คือ x นะคะ หน้ากำลังสองใส่ยกกำลังสอง อ่า อย่าลืมนะคะ ลบ สอง หน้าก็คือ x สอง หน้าหลัง หลังก็คือ x นะคะ สอง หน้า อ่า สอง หน้า หน้านั่นคือ x นะคะ แล้วก็หลัง หลังคืออะไร สิบสอง นะคะ แล้วก็บวก หลัง กำลังสอง อ่า นักเรียนดูนะคะ ของครู ที่เขียนกับที่เขียนไว้ก่อนแล้วนะคะ เหมือนกันนะคะ ทีนี้ครูบอกว่าวิธีการเขียนเอามาตอบนะคะ ก็คือ เอา x มาก่อนนะคะ อันที่หนึ่ง x อันที่หนึ่ง x นะคะ อันที่สอง เครื่องหมายลบ อันที่สองนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือ สิบสอง นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ยกกำลังสอง เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะ อ่า ข้อนี้นะคะ จากสองข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อตัวอย่างที่ ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งมันจะแตกต่างกับตัวอย่างที่ ยี่สิบสี่ ตรงไหนนะคะ ตัวอย่าง ยี่สิบสี่ นั้นเราจะยึดค่า b กับค่า c นะคะ แต่ตัวอย่าง ยี่สิบห้า นั้นนะคะ เราจะมาดูค่า a ด้วยนะคะ ค่า a กับค่า c นะคะ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะคะ กับตัวนี้นะคะ ทีนี้จะใช้สูตรไหนเหมือนเดิมนะคะ ก็ครูมาดูตรงนี้ นะคะ ก็คือใช้สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะคะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเท่ากับ วงเล็บหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ตรงนี้นะคะ เราเอาตรงนี้มาก่อน อ่า ข้างหน้าเลยนะคะ สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง เพื่อที่จะมาแยกให้อยู่ในลักษณะของ สี่นั้นเราต้องแยกมาให้เป็นยกกำลังสองก่อนนะคะ ซึ่งแยกออกมาแล้วตรงนี้หรือ ที่ไปที่มานะคะ ตรงนี้ ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ คูณ สอง เอ็กซ์ ก็ได้นะคะอ่านะคะเท่ากันนะคะตรงนี้นะคะทีนี้ตรงนี้นะคะเก้าแยกมาแล้วนะคะก็คือสามคูณสามหรือสามยกกำลังสองนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตัวหน้า ตัวหน้าคืออะไรตัวหน้าของเรานะคะตอนนี้ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ คือตัวหน้านะคะ ตัวหน้า แล้วก็ตัวหลังของเราก็คือ สามนะคะคือตัวหลัง นะคะอ่าตามสูตรนะคะ ตามสูตรช้าๆนะคะอ่าหน้า หน้ากำลังสองครูจะใส่วงเล็บนะคะหน้าคือ สอง เอ็กซ์ นะคะหน้ากำลังสอง บวก สองหน้าก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกคูณหลังก็คือสาม แล้วก็ บวก หลังกำลังสองอ่านักเรียนดูนะคะว่าของครูที่ครูเขียน กับที่เขียนไว้ก่อนแล้วนะคะเหมือนกันนะคะทีนี้วิธีการตอบตรงนี้นะคะครูบอกว่าให้เอาตรงไหนขั้นตอนแรกนะคะเอาตัวนี้มาเลย อันดับหนึ่ง นะคะ อ่าแล้วก็เครื่องหมาย อันดับสอง นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออันดับสาม อ่าแล้วเราก็มายกกำลังสองก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อ นะคะหนึ่งกับสองคล้ายๆกันนะคะอ่าความแตกต่างนะคะตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ดูโจทย์ก่อนนะคะขั้นตอนแรกว่าเราจะใช้สูตรหนึ่งหรือสูตรสองนะคะตรงนี้ดูโจทย์ปั๊บ เป็นลบนะคะเป็นลบ อ่าเป็นลบนะคะครูก็จะใช้สูตรตรงนี้เป็นสูตรสอง สูตรสองนะคะ ทีนี้ เราก็แยกนะคะอ่า ยี่สิบห้า เอ็กซ์ กับสิบหกออกมานะคะมาแนวคิดนะคะตรงนี้ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ กำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบห้า แยกออกมาก็คือห้าคูณห้านะคะ ห้าคูณห้า ทีนี้ครูจะแยกออกมาเขียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ แยกอย่างนี้ก็ได้นะคะก็คือจะได้เป็น จะได้เป็นนะคะ วงเล็บ ห้า เอ็กซ์ คูณ ห้า เอ็กซ์ นะคะเท่ากันนะคะตรงนี้อ่าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวตัวหน้าตัวไหนตัวหน้าของเราตอนนี้ก็จะเป็น ห้า เอ็กซ์ นะคะ ห้า เอ็กซ์ ก็คือเท่ากับตัวหน้า นะคะส่วนตัวหลังของเรานะคะตรงนี้ก็คือสี่นะคะสี่ก็คือเท่ากับตัวหลัง อ่าทีนี้ วิธีการคิดนะคะเขียน อ่า ดูนะคะวิธีเขียนอ่าหน้านะคะหน้ากำลังสอง อ่าครูใส่วงเล็บนะคะหน้าก็คือ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบนะคะลบตัวนี้ลบลบแล้วนะคะลบลบอะไรคะลบสอง หน้าหน้าก็คือ ห้า เอ็กซ์ ลบสอง หน้าหลังหลังคืออะไรคะ หลังก็คือสี่ แล้วก็อะไรคะแล้วก็บวก บวกอะไรคะบวกหลังกำลังสองก็คือสี่ยกกำลังสอง นะคะ จากตรงนี้นะคะเวลาเราตอบนะคะเวลาเราจะมาเขียนให้ได้ในรูปของวงเล็บนะคะครูบอกแล้วนะคะว่าเขียนอย่างไรนะคะก็คือขั้นตอนแรกนะคะให้เราเขียนตัวนี้ นะคะ เป็นหมายเลขหนึ่ง นะคะ ห้า เอ็กซ์ อ่า ห้า เอ็กซ์ นะคะแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายลบ หมายเลขสอง นะคะแล้วก็ตัวต่อมานะคะ ก็เอาสี่ เป็นหมายเลขสามนะคะแล้วก็มายกกำลังสองก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นวิธีการเขียนคำตอบตรงนี้นะคะนั่นคือหลักนะคะซึ่งครูคิดว่าครูพูดละเอียดถี่ยิบเลยนะคะนักเรียนดูตรงนี้แล้วสามารถทำแบบฝึกหัดได้แน่นอนนะคะแล้วก็นักเรียนอย่าลืมนะคะสามารถกลับไปดูย้อนหลังนะคะครูจะนำวิดีโอนี้ไปแขวนไว้ใน Google Classroom อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะ นักเรียนต้องไปดูของ ดี แอล ที วี กับของสสวทเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะคะครูขอหยุดนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะคะ